เมื่อวานนี้ร้อนอบอ้าวมากค่ะ ฝนอั้น เหมือนจะตกแต่ก็หายไปตกที่ไหนก็ไม่รู้ ในใจก็นึกถึงว่าถ้าได้ไปนั่งดูทุ่งหญ้าบรรยากาศทุ่งนา แถวโรงเรียนหลานชายก็คงจะสดชื่นขึ้น เลยนึกถึงคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ ยังมีคลิปวิดีโอในการทำอาหารอีกหลายคลิปเลยที่ยังไม่ได้ว่างตัดต่อ <laughs> จะเปิดรับสมัครคนตัดต่อคลิปให้ก็ไม่มีเงินจ่ายเขาค่ะทุกคน <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่ได้ล้อเล่น เป็นเมนูที่ต้องทำเวลาที่หลานๆอยู่กันพร้อมหน้าค่ะ เพราะจะเป็นเมนูโปรดของเขามากเลย ไอเราคนเลี้ยงค่ะ ก็ดีใจ มีความสุขเวลาเด็กๆเขากินเมนูไหนแล้วเขาอร่อยกัน มันก็จะเป็นความทรงจำดีๆค่ะ ซาร่าเป็นคนที่จดจำว่าใครชอบอะไร บางทีก็เบื่อตัวเองเหมือนกันค่ะ ความใส่ใจของเราที่มันมีให้กับคนนั้นคนนี้ค่ะ ว่าใครชอบอะไร คนนั้นกินแบบไหน คนโน้นชอบอาหารยังไง มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ค่ะ คือเราเกิดมาเป็นคนแบบนี้ มันก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นแบบอื่นไปก็ไม่ได้ <laughs> นี่ซาร่าหมักเนื้อแช่เย็น เอาไว้ข้ามคืนค่ะ ข้าวเหนียวนี่มาทำอีกวันหนึ่งนะคะทุกคนในแต่ละคลิปนี่ไม่ใช่ปึ๊บปั๊บเสร็จภายในวันเดียวหรือแป๊บเดียวนะคะ อันนี้ซาร่าใช้วิธีการ เขาเรียกว่าลวกข้าวดีกว่า ต้มน้ำร้อนๆค่ะ แล้วก็เทข้าวเหนียวลงไป สักพักหนึ่งเดี๋ยวซาร่าจะปิดไฟนะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ว่าเร่งด่วน ทำให้ข้าวเหนียวของเราสุกไวมากขึ้นกรณีที่เราลืมแช่ข้าวไว้ ข้าวเหนียวนี่ถ้าจะหุงให้นิ่มให้สวย เราจะต้องแช่น้ำขั้นต่ำ สี่ห้า ชั่วโมงขึ้นไป หรือบางคนเขาก็จะแช่ก่อนนอนค้างคืนค่ะ แต่วิธีการหุงข้าวแบบนี้นะ จะทำให้ข้าวเนี่ย นิ่มค่ะ ที่สำคัญนิ่มนาน เสียยาก พอเราลวกข้าวแล้วเราก็นำมาล้างน้ำผ่านตะแกรง ก่อนที่จะนำไปนึ่ง นี่ซาร่านึ่งด้วยกับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยค่ะ ถ้าใครมีหม้อแบบที่มีตะแกรงแบบนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะมีตะแกรงแถมมาให้ค่ะ ใช้ผ้าขาวบางรองอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำไป นึ่งค่ะ อย่าลืมใส่น้ำที่ก้นหม้อด้วยนะคะ เดี๋ยวหม้อไหม้ ก็จะนำเนื้อที่เราหมักไว้มาคั่วๆค่ะ การหมัก ในรอบแรกเนี่ย จะเป็นการปรุงรสแบบ เขาเรียกว่า ขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้เครื่องปรุงซึมเข้าสู่ ผิวของเนื้อค่ะ แต่ซาร่าจะมีการปรุงเพิ่มอีกเล็กน้อยประมาณว่า ชิมรสแล้วขาดอะไรก็ให้เรา ปรุงเพิ่มไปตามรสที่เราชอบเลยค่ะทุกคน เราจะตั้งชื่อเมนูนี้ว่าอะไรดี <coughs> ซาร่าเรียกเมนูนี้ว่าเนื้อคั่วสามรสค่ะ เราก็จะคั่วๆไปใช้ไฟกลางๆ นี่ซาร่าปรุงซีอิ๊วขาวเพิ่ม ซอส ปรุงรส ซอสหอยนางรม ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว พริกไทยดำ น้ำตาลอ้อยค่ะ ที่เห็นเป็นผงๆสีน้ำตาล ไม่ใช่ ผงคนอหรือผงปรุงรสนะคะ เป็นน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลทรายแดงแล้วแต่จะเรียกกันค่ะ ซาร่าก็ชอบเรียกชื่อเครื่องปรุงตาม ที่แปะฉลากไว้ <laughs> ซึ่งเขาเขียนว่าน้ำตาลอ้อยค่ะ เวลาเพื่อนๆไปหาซื้อก็ตามชื่อที่ซาร่าเรียกเลยค่ะ เราก็จะชิมรส ตามที่ชอบค่ะ ขอตบท้ายด้วยน้ำปลาแท้ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับอาหารของเราค่ะ นี่ใกล้เวลาที่จะไปส่งเด็กๆแล้ว ก็เตรียม ตักแกงตักข้าวใส่กล่องค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ เมนูอะไรนะ นึกก่อน <laughs> เนื้อ เอ่อ พะแนงเนื้อค่ะ นี่ พะแนงเนื้อซาร่าลงคลิปไปให้เพื่อนๆแล้ว นะคะ นี่ เนื้อซาร่าก็จะคั่วจนน้ำเขางวดค่ะ รสชาติที่เราปรุงเขาก็จะเข้าไปแทรกในเนื้อด้านใน ก็จะทำให้เนื้อมีรสชาติที่เข้มข้นค่ะ มาดูข้าวเหนียวกันทุกคน เราก็จะเช็คสุกโดยการที่ตักขึ้นมา หยิบชิมดูค่ะ ว่าเขายังมีเม็ดกรึบๆไหม <laughs> นี่นะคะ เป็นการหุงข้าวเหนียวที่ง่ายมากค่ะ ไม่ต้องมีหวดหรือว่ามีที่นึ่งแบบไหนเลย เดี๋ยวซาร่าจะปิดฝานึ่งต่ออีกเล็กน้อยค่ะ วิธีนี้คือแม่ของซาร่าทำให้บ่อย เวลากลับบ้านไปแม่ก็จะนึ่งข้าวเหนียวแบบนี้ค่ะ ก็เลยจำวิธีของแม่มาใช้ อันนี้เป็นปลาหมึกแห้ง ก็เอามาคั่วๆค่ะ ให้เด็กๆไปกินที่หอพัก มื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็น ทุกครั้งที่จะไปส่งหลานๆ ก็จะต้องเตรียมอาหารไปให้แบบนี้ค่ะ คือคนบ้านซาร่าจะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่ามีของกินไว้ใกล้ตัวอุ่นใจกว่าไปหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า <laughs> ด้วยความที่เราติดวิถีชีวิตจากแม่ค่ะ ไปไหนแม่นี่ขนาดน้ำเปล่าค่ะ ยังไม่ไปซื้อ พกไปเองจากบ้านค่ะ นี่ก็คั่วไปค่ะ คั่วไปค่ะ ใจเย็นๆ เก็บบรรยากาศ ความเขียวสดชื่นของท้องทุ่งนา จังหวัดนครนายก คลอง ยี่สิบสอง มาฝากเพื่อนๆค่ะ ตอนที่ข้าวเป็นสีเขียวก็ให้ความสดชื่นแบบหนึ่ง เวลาออกรวงสีทองทองก็สดชื่นอีกแบบหนึ่ง ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ โรงเรียนผดุงอิสลามคลอง ยี่สิบสอง ส่งหนุ่มๆเข้าหอพัก ตามระเบียบ
หาตั้งชื่อซิกดิ มีกี่โมงแล้ว มี
เดี๋ยวสิลูก นั่นลูกแมวตามใครอ่ะลูก นั่นนั่นลูกแมวตามใครอ่ะน้องฟาน เมียว ฟานดูดิลูกแมวตาม หอมน้องด้วย เอากอดอาซิดไม่กอดใครเลย มากอดอุมีก่อน กอดกอด เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหม
อาการของน้องฟาน ตอนกลับบ้านก็จะประมาณนี้ทุกครั้งค่ะ น่าสงสารจริงๆเลย อีกประมาณปีกว่าๆก็จะได้ไปอยู่กับพี่ด้วยแล้ว อินชาอัลลอฮ์ค่ะ ช่วยดูอาให้น้องฟานได้เรียนโรงเรียนเดียวกับพี่ด้วยนะคะ